เจ็ดสีที่นี้ไปครบครับเสมาเพชรก้องเกียรติและก็รุ่งเพชรครับยี่สิบนี้ที่พิษณุโลกครับ
เอาครับมาติดตามครับยกนี้ครับโอ้โหหมัดของเสือคิมครับ
ยก ของจริง ของจริงมาแล้วครับ
โอ้น้ำกระจายเลยครับอ้าวครับจิ้มหมัดครับต้องล็อกแล้วครับ ไฟที่แล้วก็โดนลูกนี้แหละครับสี่ยกนำมาลิ้วยกที่ห้าโดนครับเจอศอกเจอหมัดอีกทีครับ
สองยกที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นยกทดลองของเสือคิม
โอ้ตอนนี้ของมีคมครับเจอกันแล้วครับ
อ่า โอ้
ศอกเจอศอกครับ
ออกพับมาลาของตลาดแขกน่ากลัวครับ นี่ฮะมีซ้ายหน้าดีดเข้าเต็มเต็มหน้าท้อง
แตกไม่แตกน็อกไม่น็อกครับ
เอาของมีคมมาสู้กันแล้วครับ
โอ้ยบินต่างคนต่างบินครับ อ้าวดูครับไล่แขนสับ
แตกแล้วครับแตกแล้วครับ
ครับ
โอ
ของใครแตก
แตก้ไหม
แอนตาซินครับมาแล้วครับใครจะได้ใครจะโดนโอ้โดนซ้ำอีกครั้งเจอหมัด
ได้เลือด ครับได้เลือดแล้ว
โอ้
บวกกัน
ตลาดแขกแตกก่อนครับ เสือคิมเห็นเลือดแล้วก็ย่ามใจแล้วครับตลาดแขก แตกก่อนเลยครับคมเหลือเกินครับศอกของเสือคิม
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่ามีดคนละเล่มนั้นหนีไม่พ้นแล้วครับเลือด
ครับบิน
ออกอย่างนี้แอนตาซินก็เตรียมแจกได้เลยครับ
กรรมการ
โอ้ เอาครับตอนนี้
ดูแล้วนะครับแผล ยังได้อยู่ครับ
เอา ด้วยหัวใจครับด้วยหัวใจฮะหัวใจใหญ่กว่าตับของตลาดแขก
ตลาดแขกแตกต้นยกสาม
โอ้เนี่ยกะกะตีเลยครับ กะตีคางครับอ้าวครับคืนบ้างเสือคิมสับอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้เลือด
โอ
ไม่โดน
อี้กแผลหรือเปล่าครับ
มันครับ
อีกแผลหรือเปล่าครับ
อ้าวดูครับขยับแข้งซ้าย
เลือดออกมาก
เอากรรมการยังให้โอกาสครับ
โอ้โห
โอ้ดูครับดูแล้วครับกรรมการยงศักดิ์นาสงขลาครับดูแล้วครับดูว่าแผลนั้นลึกไม่ลึกเจอมาอ้าวครับมาอีกแล้ว
ไม่ทราบกี่แผลแล้วครับ
อ๋อยังฮะ
มาศอกของเสือคิม
แต่เชียวเชียวครับแต่เลือดไหลเยอะฮะ
ระฆังระฆังช่วยไม่ช่วยครับ
โอ้โหหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับตลาดแขก
โอ้โหเอาแล้วครับ ตลาดแขกก็บ้าเลือดเหมือนกันครับ
อ๋อ
กรรมการยุติครับ พบแพทย์
เอาครับโอ
พบแพทย์ ขอ้เสียงลงมาข้างล่างครับ
เลือด เลือดนั้นเกลอะหน้าแล้วครับ
ขอเสียงลงมาข้างล่างครับ พบแพทย์แล้วครับไม่ทราบว่ากี่แผล
โอ้ดูครับ
แต่แพทย์วิจัยขึ้นมาแล้วครับ
เอาครับไม่เป็นไรครับแพทย์นั้นดูครับ
ไหวไม่ไหว
เพราะว่าแพทย์นั้นอยู่กับมวยมานานครับ
ขอสู้ครับขอสู้
อ้าวสู้ได้ครับ
แพทย์ โอ้แพทย์บอกชกได้ครับเนี่ย
ปลายยกแล้วครับ
ตลาด
ปลายยกแล้ว สนุก
พิมพ์
ถึงเลือดไปแล้ว เอาแล้วครับแข้งซ้ายเอาจบ ระฆังดังขึ้นมาก่อน เลือดอาบไปแล้วโอ้ my god
เข้าสู่ทางตรงยกที่สี่ครับคู่เอกของเราเสือคิมจากจันทบุรีน้ำเงินตลาดแขกจากเมืองกระบี่ครับ ตลาดแขกต้องประชิดติดวงในฮะ ต้องกันลูกศอกลูกหมัดของเสือคิม
แผลนั้นอยู่ตรงเหนือคิ้วขึ้นไปหน่อยครับตลาดแขกแต่ว่าแผลเดียว
อาจจะ ถ้าเลือดออกมากก็จะมีผลนะครับทำให้การมองนั้นพร่า
แต่ว่า
เชือกครับเชือกเชือกเชือก
เลือดนั้นออกเยอะเหลือเกินครับ
เสือคิมนั้นพยายามจะขยายแผลให้ได้ครับเพื่อให้ ชกไม่ได้ครับพยายามจะซ้ำที่เก่าครับเรื่องของแผล แต่ว่าตลาดแขกก็ป้องกันตัวสุดฤทธิ์ครับโต้ด้วยแข้งและสวนด้วยเข่า
นักนักท่องเที่ยวคงจะตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อเห็นการต่อสู้มวยไทย ถึงเลือดแบบนี้
ตอนนี้ใช้การตั้งรับการป้องกันตัวครับตลาดแขกไม่ยอมให้เสือคิมเข้าใกล้
เลือด เลือดเริ่มนิ่งแล้วครับของตลาดแขก แข้งซ้ายกับแข้งขวาครับประสานแข้งกัน
ก็ปรับแผนแล้วครับตลาดแขกไม่อยากปะทะใกล้ๆครับ เพราะว่าการอยู่ใกล้ๆอาจจะโดนศอกและทำให้แผลนั้นเปิดกว้างขึ้นตัวเองจะอยู่ในขั้นอันตราย
เอาครับดูครับสับศอกแม
โอ่้ลูกนี้
ลูกนี้ครับ โอ้
เลือดออกมา
เกือบไปครับ
แผลใหญ่นะครับ
กะฟันสวนคืนนะแต่ว่าฟันแล้วตัวเองเสียหลัก
แผลค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับเมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆ ตลาดแขกต้องพยายามนะครับ ยื้อเวลาแล้วเข้า ให้ ต้องไม่ปะทะแล้วนะครับ
สู้ด้วยเข่าครับคนละที
โอ้ตอนนี้ครับ ยังมีกลยุทธ์ครับของตลาดแขก จะใช้เพลงข่าวครับสับอ้าวครับ ด้านด้านด้านเอ้
แต่ในยังเหนียวแน่นอยู่
อ้าวมีโต้ครับ แย่ครับแย่ก่อนแย่ก่อน
วันนี้เสือคิมมาอย่างหนาเลยครับ
แผลเริ่มกว้างเริ่มยาวขึ้นนะครับ กรรมการยงศักดิ์ ยังคงปล่อยให้สู้กันต่อ เลือดเข้าตาหรือเปล่าครับโอ้ศอกอีก ไหวไหมครับ โอ้กัดฟันสู้อ้าว
บวกกันเลยครับ
โอ้ยสับมาสับมาจะรอดไม่รอดครับเต็มเต็มครับโดนครับ
สุดท้าย นับแล้วครับ
โอ
หก
้
เจ็ดไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวครับ
โอ้เด็ดขาดเลยครับวันนี้เสือคิม
นับไม่ถึงสิบนะครับ โอ้ยบาดแผล แล้วก็ความรุนแรงของอาวุธ คือเสือคิมนะครับ ถึงเลือด ถึงเลือดถึงเนื้อไปเลยครับโดยครับ ศอกแล้วซ้ำอีก บาดแผลนั้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นครับสุดท้ายมาเจอหมัดนะครับท้ายที่สุดแล้วเจอหมัด ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ตลาดแขกนั้น ค่อนข้างบาดเจ็บนะครับ โดยแผลที่แตก ตาพร่าอะไรครับเลือดเข้าตาแล้วมองไม่ชัด การมองนั้นทำให้ตานั้นพร่ามัวแล้ว